กรรชัยเผยรู้จักคู่รักดาราวิกน้อยสีจ่อวิวาห์ช่วงนี้ก็เห็นจะมีแต่ข่าวเมาส์ข่าวมอยออกมาให้ได้ขาเผือกสืบตามกันตลอดเลยล่ะค่ะทำเอาสะเทือนวงการบันเทิงไปตามๆกันแถมยังทำฮือฮาหนักมากอีกด้วยก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะสร้างความตื่นเต้นอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้พิธีกรรายการครอบครัวบันเทิงออนไลน์ทางช่องสามก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าคู่รักในวงการบันเทิงคู่หนึ่งที่มีความรักสุกงอมเต็มแก่เพราะว่ากำลังซุ่มเตรียมมีข่าวดีจูงมือลั่นระฆังวิวาห์ภายในสิ้นปีนี้ซึ่งงานนี้หลายๆคนก็คงแห่คาดเดากันไปต่างๆนานาเลยทีเดียวล่ะค่ะพุ่งเป้าไปที่คู่รักสุดหวานอย่างหมากปริญและคิมเบอรี่เพราะว่าทั้งคู่ก็เพิ่งจะฉลองความรักหวานกันไปแปดปีมีโมเมนต์สุดหวานออกมาให้ได้แฟนๆเห็นจนทำกันอิจฉาหนักมากในขณะที่หลายๆคนก็แอบลุ้นแล้วก็เชียร์ให้อีกฝ่ายทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันแต่ก็ไม่รู้ว่าทั้งคู่จะเตรียมแผนหรือว่าทั้งคู่จะเคยเผยอะไรเพราะว่ายังไม่เรียบร้อนต้องมีงานก็ต้องทำอยู่ก่อนเพราะว่าอยากจะเก็บเงินก่อนล่าสุดในรายการข่าวใส่ไข่ทางช่องไทยรัฐทีวีแองจี้โปรดิวเซอร์รายการก็ได้คลายความสงสัยให้ทุกคนโดยการต่อสายตรงไปถามเต้ยหนึ่งในพิธีกรผู้จุดประเด็นดังกล่าวบอกไม่ได้เพราะว่าเขาเปลี่ยนวันขึ้นมาถ้าเหตุการณ์ไม่ปกติก็อาจจะต้องเลื่อนไปเหมือนกันจากนั้นก็ได้บอกว่าจะย่อยังไงดีบอกต่อว่าหนุ่มกรรชัยก็น่าจะรู้จักผู้หญิงและไม่ได้เล่นละครคู่กันในช่องเล่นเอาพิธีกรถึงกับร้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยกันเลยทีเดียวล่ะค่ะก่อนบอกว่าถ้าอย่างนั้นตนเองก็ต้องรู้จักทั้งสองคนเพราะว่าเคยสัมภาษณ์หญิงไปแล้วและเต้ยทิ้งท้ายไว้ว่าจะใช่อย่างที่คิดหรือเปล่าก็ไม่รู้งานนี้ค่ะเผือกเตรียมสืบกันรัวๆอยากรู้หนักมากว่าจะใช่คู่ที่ตัวเองคิดหรือเปล่ายังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนั่นแหละค่ะสร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียว